สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเฮียพี วันนี้ผมจะพาไปกินร้านอาหารมิชลินสองปีซ้อนนะครับ นั่นก็คือร้านข้าวหน้าไก่ห้าแยกนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกินกันเลยนะ ตามมาเลย
พิเศษอ่ะ ได้ไหม มีสองห้องก็รออยู่
มีเกี๊ยวร่างไก่
อยู่เลยมั้ง
ตัวสีมุกเลยว่าจะตัวสีมุก
โอ้โห
จะตัวสีมุกแบบนี้ จะ
ตรงนี้มีเพียงสาระกับอาหารที่แสนอร่อยโปรดอย่าลืมมา
ข้าวหน้าไก่ก็มาเรียบร้อยนะครับน่ากินมากๆเลยนะเพื่อนๆนี่เลย กลิ่นน้ำหอมเลยนะ ไก่เขาก็มาแบบชิ้นสี่เหลี่ยมนะครับน่ากินเลยนะดูดิโห
จะพาไปกินพาไป
โหน่ากินมากเลยนะครับ อืมกลิ่นน้ำหอมเลยอ่ะ อืม รสชาติอร่อยกลมกล่อมเลยนะครับ รสชาติเขาทำออกมาได้ลงตัวมากเลยนะกลิ่นน้ำหอม น้ำซอสเขาอร่อยเลยอ่ะ เขาได้รางวัลมิชลินสองปีซ้อนเลยนะครับรสชาติอร่อยมากเลยนะ ระหว่างที่เราถ่ายอยู่นี้ก็ลูกค้าเต็มร้านเลยนะครับ อืม กินรวมกับผักกับพริกก็อร่อยเลยนะครับ กินได้เรื่อยๆเพลินๆเลยอ่ะ เดี๋ยวผมขอตัวไปกินก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกริ่งข้างใต้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย